เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 26 คุณลักษณะของท่านในข้อใดไม่ปรากฏในข้อความต่อไปนี้ เป็นที่รู้กันดีในบรรดาลูกศิษย์ว่า งานอดิเรกของท่านคือ การประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ตลอดจนซ่อมแซมของที่ชำรุดด้วยตนเอง เช่น นาฬิกา เทป เครื่องถ่ายเอกสาร ใครไปที่กุฏิท่านจะได้เห็นวัสดุแปลกๆ ที่ท่านประดิษฐ์ใช้เอง ซึ่งส่วนมากเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ บางทีเดาไม่ออกเลยว่าทำจากอะไรกันแน่ คุณลักษณะแรก ประหยัด ถ้าน้องลองอ่านน้องจะเห็นว่าท่านอะซ่อมแซมของที่ชำรุดด้วยตนเอง ไม่ซื้อใหม่ แต่ว่าซ่อมแซมของที่พังด้วยตนเองก็อาจจะเป็นประหยัดได้เนาะ มีความรู้ ท่านอะประดิษฐ์ของใช้เองเลย แล้วก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วย แสดงว่าท่านก็ต้องมีความรู้ เจ้าระเบียบ เจ้าระเบียบอันนี้เรายังไม่เห็น ข้ามไปก่อน มีความคิดสร้างสรรค์ ประดิษฐ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ซึ่งเป็นประดิษฐ์แบบไม่ใช่แค่ซ่อมแซมอะแต่ว่าประดิษฐ์ขึ้นมาด้วย ก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ ขยันหมั่นเพียรล่ะ งานอดิเรกคือการประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ขยันหมั่นเพียรน่าจะเป็นคุณลักษณะของท่านมากกว่าเจ้าระเบียบ เพราะว่าเจ้าระเบียบเนี่ยแทบไม่มีพูดถึงคือน้องหาไม่เจอเลยว่า ตรงส่วนไหนที่แสดงถึงความเป็นคนเจ้าระเบียบของท่านเนาะ ข้อนี้ก็ควรจะตอบข้อที่ 3 สรุป ข้อสอบที่ถามหาลักษณะผู้พูดนิสัยผู้พูด คุณลักษณะของผู้พูดหรือว่าคนอื่นเนี่ย น้องอ่านก่อน แล้วน้องไปดูช้อยส์ว่าช้อยข้อนี้น้องสามารถหารายละเอียดของมันอะได้จากส่วนไหนของข้อความบ้าง ถ้ามีก็อาจจะเป็นนิสัยของเขาได้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่นิสัยของเขา
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
มาล้อมวงกันติว ได้ความรู้ชิวๆเลยค่ะ